พิธีบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณกระบองสูง สี่ เมตร วัดสามัคคีบรรพตหรือวัดบางเสร่นอก เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเก้านาทีที่วัดสามัคคีบรรพตหรือวัดบางเสร่นอก ตำบลบางเสร่ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ที่บริเวณหน้าวิหารหลวงพ่อทองอยู่ อดีตเจ้าอาวาสผู้เริ่มสร้างวัดสามัคคีบรรพตและเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังของตำบลบางเสร่ ปัจจุบันสังขารท่านยังอยู่ในวิหารเพื่อให้ประชาชนและศิษยานุศิษย์ของท่านทั่วทุกภาคของประเทศได้เข้ามากราบไหว้เคารพบูชา โดยพระครูเกษมกิติโสพลหรือพระอาจารย์จ่อยเจ้าอาวาสวัดสามัคคีบรรพต รักษาการเจ้าอาวาสวัดป่ายุบได้จัดให้มีพิธีบวงสรวงรูปปั้นท้าวเวสสุวรรณสององค์ ซึ่งเป็นท้าวจตุโลกบาล เจ้าแห่งขุมทรัพย์และความมั่งคั่ง เป็นผู้คุ้มครองโลกภูตผีปีศาจยำเกรง ยืนถือกระบองสูง สี่ เมตร สององค์ ที่ประดิษฐานอยู่บริเวณหน้าวิหารหลวงพ่อทองอยู่ โดยมีเหล่าบรรดาพุทธศาสนิกชนจำนวนมาก ที่ทราบข่าวต่างเดินทางเข้าร่วมงานบุญในวันนี้เป็นจำนวนมาก โดยมีทีมงานจากคณะพราหมณ์สังทอง โดยพราหมณ์เอกวุฒิสังทองมาเป็นเจ้าพิธี พระครูเกษมกิติโสพล พระอาจารย์จ่อย เจ้าอาวาสวัดสามัคคีบรรพต วัดบางเสร่นอก รักษาการเจ้าอาวาสวัดป่ายุบเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และจุดธูปเทียนเครื่องบวงสรวงปักธูปหาง ถวายเครื่องสังเวยและอาราธนาศีล จากนั้นพราหมณ์เอกวุฒิกรสังทองทำพิธีบวงสรวง ระหว่างทำพิธีนั้นมีผู้ที่ร่วมงานทั้งชายและหญิงออกมาใส่สวมชุดขาวร่ายรำบางก็ส่งเสียงหัวเราะดังๆและทำท่าทางคล้ายยักษ์ จากนั้นเป็นการร่ายรำของรีต้าธิดานาคี ซึ่งมาร่ายรำในพิธีบวงสรวงครั้งนี้ด้วย จบด้วยการกรวดน้ำรับพร และรับน้ำพระพุทธมนต์จากพระครูเกษม กิติโสพล แก่ผู้มาร่วมงานบุญในครั้งนี้ หลังเสร็จสิ้นพิธีบวงสรวงรูปเท้าปั้นเวสสุวรรณทั้งสององค์เรียบร้อยแล้ว ผู้ที่มาร่วมงานต่างนำเครื่องสังเวยอาหารคาวหวานและผลไม้กลับไปรับประทานที่บ้านตามความเชื่อที่ว่าจะเกิดความเป็นสิริมงคลต่อตนเองและครอบครัว News ยี่สิบสี่ ราชทิพย์ศรีรายงาน